ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ Champ Channel นะครับ คือ สาย พี อี เรามันหมด spool นะครับ ก็เลยต้องเน่ ตามจานออฟมา
เดี๋ยวจะมาต่อให้ดูนะครับ พี อี กับ พี อี
เหนียวแน่นบ้านะออฟ
แน่นครับ ถ้ามันแน่นง่ายมามาเก็บตังค์ที่ Champ Channel ได้เลยตามขาด
อ่ะ คือเก็บที่กู อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ สาย พี อี ที่เราใช้ตีเบ็ดกันนะครับมันหมดนะครับ
นี่ครับ
ก็ มันต่อได้นะครับ ไม่ต้องซื้อม้วนใหม่นะครับ
นี่สองเส้นนะครับ คนละสี
อ่ะ
ดึงมานี่ครับ พาดกันไปครับ แล้วมันจะได้ปลายแบบนี้ ให้เราทำเป็นเลขหกเลยนะครับ แบบนี้นะครับเลขหก นี่มันจะได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เลขหก
อืม
นี่เป็นเลขหกนะครับ
อ่าเป็นหกแล้วไงต่อเนาะ
อ่าจะมีสองเส้นคู่พันไปครับสี่รอบ หนึ่ง
สี่รอบห้ารอบแล้วแต่
ได้ครับ แต่เราแค่สี่พอ
อ่า
นี่ครับ
อ่าพอพันแบบนี้แล้วไงต่อครับ
ครบแล้วก็ ครบแล้วก็ดึงครับ
ดึง
ดึงมาก็
อ๋อ ค่อยๆไล่ใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ย มันจะเป็นปมเล็กแบบนี้ครับ นี่ตรงนี้เราก็ปล่อยไปก่อน นี่ครับ
อ๋อ เป็นปุ่มเล็กแบบนี้
ใช่
อ่า แล้วไงต่อครับ
แล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งครับ
อ่ะ
อีกฝั่งก็จะเป็นปลายอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ มาทำเลขหกเหมือนกันครับ นี่ครับมันจะได้สองเส้นคู่อย่างนี้
อ่า
แต่ก็ทำห่วงใหญ่ๆก็ได้ครับจะได้พันง่ายๆนี่แล้วก็พัน พันสองเส้นแล้ว สี่รอบเหมือนกัน สี่รอบห้ารอบได้หมดครับ มือใหญ่ๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับพอได้อย่างนี้แล้วแล้วก็ดึง
อ่ะ
เหมือนเมื่อกี้ นี่ครับมันจะได้ปมเล็กแบบนี้ครับ
อืม
นี่
เออแล้วอ่า
นี่ครับ
พอได้ปมแล้วแล้วไงต่อ
อ่า แล้วก็นี่ครับ แล้วก็มาดึงสองเส้นปล่อยปลายทั้งคู่
ปล่อยไป ดึง
ดึงเนี่ย
อ๋อปล่อยไปห้อยแบบนี้
อ่า
อ่า
ใช่มันจะได้อย่างนี้แล้วก็ดึงค่อยๆไล่มานี่ครับ
อ่ะ
เขาเรียกว่าหัวล้านชนกัน แบบนี้ครับมันจะเป็นปมเล็ก
อ๋อ
นี่เท่าไรก็ไม่มีขาดครับ ถ้าขาดมาเก็บตังค์ได้ครับ
เก็บตังค์ที่นะออฟ
ถ้าต่อถูกวิธีนะครับ
เก็บตังค์ที่นะออฟใช่ไหม
นี่ แล้วก็ตัดปลายทั้งคู่นี้ออก อ่ะ นี่ครับ ตัดให้ถูกเส้นนะครับ ไม่ใช่ไปตัดเส้นเมนหลักไม่ได้นะครับ ตัดนี้วุ่นวายครับ นี่ครับ ตัด
อ่าตัดเดี๋ยวดูดิเขาจะช้านะ
นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้เส้นปลายเราไม่ได้ใช้แล้วก็มันจะอยู่ปมนี้แล้วก็ตัดออกครับ จะตัดปมนะครับ ตัดแค่แค่แค่สุดปม นี่ครับ แล้วเราก็มาดึงดู อีปลายนี้เราก็ไม่ได้ใช้เดี๋ยวไปตัดเส้นนี้นะครับ งานเข้านะครับ ต่อใหม่ นี่ครับ ถ้าเกิดมันเป็นขุยก็ใช้ไฟลนได้นิดหน่อยนะครับ มันจะได้ปมเล็กๆอย่างนี้ครับ แน่นรับประกันครับ นี่ต่อสายเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปดูถังกันต่อ
อืม
นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ
ไหนดูเออเออเทียบดำๆด้วยนะครับ
นี่เป็นปมเล็กๆนะครับ
นี่
ไม่หลุดแน่นอน
นี่นี่รอยต่อนะครับ นี่คือรอยต่อนะ
นี่ครับ
นิดเดียว นี่ครับ นี่ครับ
ต่อง่ายๆครับนำไปใช้กันได้
ต่อง่ายๆนะครับ โดยนะออฟ โอเคครับผม
ถ้าไม่งั้น